สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเปามารินนะฮะ แล้ววันนี้ก็มีตัวสินค้าใหม่นะครับที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีวางจำหน่ายนะ แต่ว่าใกล้แล้วนะครับ น่าจะอีกไม่เกิน 1-2 สัปดาห์เนี่ยก็จะมีสินค้าเข้ามาประจำการนะ แต่ว่าเอามาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนละกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จะได้เก็บเงินรอไว้นะฮะ ซึ่งตัวที่พูดถึงนี้นะครับนั่นก็คือ Dac Amp นะครับของทาง IKKO Audio นั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับแบรนด์ IKKO นะครับเพราะว่าเขามีทั้งหูฟังทั้งตัว Dac Amp นะครับซึ่งตัว Dac Amp ที่เขาเคยออกมาก่อนหน้านี้ตัวสร้างชื่อของเขาเลยนะนั่นก็คือตัว IKKO Zerda นะครับตัวสีฟ้าๆนั่นเองนะฮะใครนึกไม่ออกเดี๋ยวให้ทีมงานใส่ insert ภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับตอนนี้เนี่ยเขาออกเป็นรุ่นใหม่นะครับนี่เลยนะฮะเขาใช้ชื่อรุ่นว่า IKKO Zerda ITM01 นะครับตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวแพ็กเกจเขาก่อนดีกว่านะฮะมา เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแพ็กเกจเขาก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตาแพ็กเกจของเขานะครับ เรียกได้ว่าออกแบบมาสวยงามทีเดียวนะครับ คือมองเห็นตัว Dac Amp แล้วก็ตัวสายข้างในอย่างชัดเจนนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าเป็น IKKO Zerda ITM01 นะครับ แล้วก็มี ESS Chip นะครับ เป็น DAC ของทางค่ายที่ทำชิปชื่อดังนะครับ แล้วก็มีโหมดให้เลือกในการใช้งานนะ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ มีทั้ง Hi-Fi Gaming แล้วก็ Movie นะครับผม นอกจากนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับตัว Anti Interference นะครับ Magnet Port นะครับผม ซึ่งเป็นพอร์ตแบบแม่เหล็กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับผม แล้วก็มีที่มุมนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีโลโก้ MFI ด้วยนะครับ Made for iPhone iPad iPod นะครับ ตัวนี้นะเห็นแน่นอนก็คือสามารถใช้งานร่วมกับ Apple Device ได้นะครับ ที่เป็นพอร์ตแบบ Lightning นะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมนี่เราจะเห็นได้เลย เดี๋ยวให้ซูมดีกว่าเนาะนี่ซูมเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีบอกในเรื่องของสเปคนะครับเขาก็จะใช้เป็นชิปของ ESS นะครับเบอร์ 9298 Pro นะครับผมแล้วก็รองรับการเล่นไฟล์เพลงนะครับ PCM 32 บิตนะครับสูงสุดที่ 384 กิโลเฮิรตซ์นะครับผมส่วนตัว Magnet อันนี้ที่เราพูดไปตอนต้นนะครับ แล้วก็มี 3 โหมดให้เลือกนะครับ นอกจากนี้ก็รองรับการเล่นไฟล์เพลงที่เป็น DSD สูงสุดที่ 128 ด้วยนะครับผม ตัวนี้บอกได้เลยว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับ เห็นด้านหลังนี้ไหมมีไฟนะครับบอกโหมดนะครับผม ถ้าเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นไฟสีม่วงนะฮะ แล้วก็เป็นไฟสีฟ้านะครับผม คือไฟสีเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ Music Mode นะฮะ สีม่วงจะเป็น Gaming Mode แล้วก็สีฟ้าก็ Movie Mode นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามา Unbox ให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ IKKO ในรุ่น Zerda ตัวแรกเนี่ยนะครับเขาจะมี 2 เวอร์ชันให้เลือกซื้อนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชันที่เป็น iOS กับ Android นะครับที่เป็น USB Type C นะฮะรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทางแบรนด์เขาก็มีแยกจำหน่ายนะครับ ทั้ง iOS นะครับที่เป็น Lightning นะครับแล้วก็เป็น USB Type C ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัว demo ที่ผมได้มานี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ iOS นะฮะ เดี๋ยวเปิดกล่องขึ้นมาให้ดูก่อนนะฮะนี่เปิดออกมาปุ๊บนะฮะเราก็เจอกับตัว Dac Amp ตัวนี้นะฮะมีวันนั้นโพสต์ไปนะครับ ลูกค้าแซวบอกว่าเหมือนรีโมทรถเลยนะ <laughs> ผมมองดูมันก็คล้ายจริงๆนะ เหมือนแบบพวกรีโมทแบบ กด ล็อกรถปิดรถนะฮะแล้วก็เปิดฝากระโปรงหลัง <laughs> นี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสายแบบนี้นะฮะ แยกให้ดูก่อนว่าข้างในให้อะไรมานะฮะ เปิดมาด้านในนะครับ มีเป็น Multifunction Recording Amp นะครับ เป็นคู่มือนะครับ เป็น Quick Guide นั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับก็จะเจอกับ ตัว สายนะครับที่เป็นสาย USB Type A นะฮะ ซึ่งตัวสายนี้เนี่ยนะครับทาง IKKO เขา ออกแบบมาให้ยาวเป็นพิเศษเลยนะเผื่อใครที่จะเอาไปใช้งานร่วมกับตัว PC นะครับ PC บางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียบพอร์ตที่เป็นช่องด้านหน้าของตัวเครื่องนะ บางท่านอาจจะไปเสียบที่พอร์ตด้านหลังนะครับ สายมันก็จะมีความยาวหน่อยนะฮะ น่าจะประมาณ 2 เมตรได้นะครับผม แล้วตัวหัวของเขาเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบ magnet port นะครับนี่หัว magnet เขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ชึบให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะนี่อันนี้คือตัวพอร์ตเชื่อมต่อ magnet เขานะครับ เราจะเสียบด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็ได้หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยมันดูดแรงเหมือนกันนะ เห็นไหมชึบ หรือจะเป็นด้านนี้ก็ได้นะฮะ นี่แค่นี้เองนะครับ ส่วนพอร์ตด้านบนนะครับ จะเป็นช่องหูฟัง 3.5 มิลนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่ม control มาให้นะครับ ก็จะเป็น เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียง แล้วก็รวมถึงการ play pause ด้วยนะครับ ส่วนข้ามเพลงย้อนเพลงก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเขาจะสลับกันนะ ถ้าปุ่มบวกกดปุ่มบวกเนี่ยค้างไว้นะครับ จะเป็นการย้อนเพลงนะ แต่ว่าถ้ากดปุ่มลบค้างไว้เนี่ยจะเป็นการ ข้ามไปเพลงถัดไปนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็น ไฟสถานะนะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับ จะโชว์ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดูนะครับผม อันนี้เก็บไปก่อนนะฮะ อันนี้นะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็น แบบ Lightning นะครับผม หัว Lightning เนี่ยนะครับก็เชื่อมต่อกับ iOS นะครับผมข้อดีของพวก magnet แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงก่อนแล้วกันนะ หนึ่งนะครับที่ทำให้ดูเมื่อกี้คือเสียบด้านไหนก็ได้นะครับอย่างเช่นเวลาที่เราเสียบตัวสายมันมาเป็นโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเราเสียบเข้าไปปุ๊บนะฮะแล้วมันเอียงแบบนี้นะฮะถ้าเราวางเล่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะมันจะอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเราอยากกลับด้านอะไรเงี้ย แล้วก็แค่ถอดออกมาเงี้ยให้มันมาอยู่ด้านนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือแล้วแต่นะครับแต่ว่าตอนที่ผมทดลองใช้เนี่ยตอนเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับใครที่ซื้อเป็น USB Type C นะครับเวอร์ชันน่ะก็จะสามารถเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กได้นะโน้ตบุ๊กที่มี USB C นะครับผมลอง test ละใช้ได้นะครับผมมีสายตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสายตัวอย่างของหัว USB C นะครับ สมมุติว่าตอนที่ผมใช้นะ โน้ตบุ๊กผมเนี่ยก็จะวางอย่างนี้นะ พอร์ต USB C เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาผมเชื่อมต่อเนี่ยผมก็เสียบเข้ามาใช่ไหมผมก็เสียบเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บสายมันก็จะโค้งออกมาแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็สะดวกดีนะครับเวลาที่เราเสียบเงี้ยบางทีไม่ต้องไปฝืนมันให้มันเอียงอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าสายมันมาแบบเป็นโค้งๆอย่างนี้นะครับถ้าเราไปฝืนมันบางทีแบบ มันค่อนข้างที่จะ อาจจะสายขาดในได้ง่าย ลิ้นพันกันซะ มานะครับเราก็สามารถที่จะแบบสลับมาด้านนี้ได้นะครับเพื่อให้สายมันแบบมันไม่ต้องฝืนนะฮะก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะครับผม ทีนี้เวลาดึงออกนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเราดึงตรงๆก็ได้หรือเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะผมทดลองแล้วคือไอตอนที่ผมเห็นพอร์ต magnet แบบเนี้ย สิ่งแรกที่ผมทำนะครับคือไม่ใช่การฟังเพลงนะครับผมคือสิ่งแรกที่ผมทำคือการถอดเข้าถอดออกนะครับ คืออยากรู้ว่าเวลาถอดเนี่ยมันแบบมันสะดวกขนาดไหนนะฮะคือถ้าดึงตรงๆเนี่ยมันก็จะดึงออกยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเอียงนิดนึงใช่ไหมเอียงให้แบบอย่างเงี้ยให้มันเห็นตัวเนื้อ ซ็อกเก็ตข้างในนะครับแล้วเราก็ดึงมันจะออกง่ายกว่าเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็เป็น trick นิดนึงแล้วกันนะฮะเอียงนิดนึงแล้วก็ดึงออกนี่นะฮะ ก็ถือว่าสะดวกนะครับผมลองดึงเข้าดึงออกเล่นนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกตินะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบทนทานในระดับหนึ่งเลยนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเชื่อมต่อกับตัวมือถือให้ดูดีกว่านะฮะ ชึบนี่ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผม แบบนี้ไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับผมสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวMovie Mode นะครับวิธีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปใช้ preset อื่นนะครับเรากดตัวปุ่มตรงกลางนะครับค้างเอาไว้นะฮะ ชึบ นี่เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงสีม่วงเนี่ยจะเป็น Gaming Mode นะครับแล้วก็กดค้างไว้อีกทีเนี่ยมันก็จะวนลูปนะครับมันก็จะเป็นสีเหลืองละสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็น Music Mode นะฮะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถกดได้ง่ายๆเลยนะครับส่วนเรื่องการ control ต่างๆก็สามารถ control ได้ง่ายนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมา ในส่วนของตัวการเชื่อมต่อ 3.5 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสียบหูฟังเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีผลอะไรนะเวลาที่เรากดเล่นเพลงนะครับ อย่างเงี้ยเวลาที่เรากดเล่นเพลงเสียงมันก็จะไม่บายพาสมาที่ตัว DAC นะถ้าเราไม่ได้เสียบหูฟัง เนี่ยนะฮะแต่ถ้าเราเสียบหูฟังปุ๊บนะครับเสียงมันจะทำการบายพาสออกมานะครับเช่นเดียวกันนะครับเวลาใช้กับตัวโน้ตบุ๊กหรือ PC อะไรเงี้ยผมทดลองดูละนะฮะผมเสียบคาทิ้งไว้เลยนะครับถ้า ไม่ได้ใช้งานตัวหูฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสียงมันก็จะไม่มาออกที่ตัว DAC นะเสียงก็จะออกลำโพงคอมลำโพงโน้ตบุ๊กปกตินะครับอันนี้ก็ถือว่าง่ายดีนะครับถ้าเราจะเสียบใช้งานปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็เอาหูฟังมาเสียบปุ๊บเสียงก็จะออกเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดู ชึบ เนี่ยเห็นไหมเสียงมันก็จะบายพาสไปที่ตัวหูฟังแล้วเนี่ยมาดังอยู่ที่เดว่าแล้วครับตอนนี้ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะเผื่อใครอยากจะเสียบคาคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้เลยอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะเสียบคาไว้ได้นะครับไม่มีผลต่อการใช้งานถ้าเราไม่ได้เสียบหูฟังนั่นเองนะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องของการ control กันบ้างดีกว่าเนาะ ทีนี้นะครับ เวลากดเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกดให้ดูนะฮะ เนี่ยนะฮะกดลงไป1ครั้งก็จะเพิ่ม1 step นะครับผมกดลงไปกดลบลงมาเนี่ย1ครั้งก็ลด1 step เหมือนกันนะฮะทีนี้เวลาจะ play pause นะครับก็กดที่ปุ่มตรงกลาง มันก็จะหยุดเล่น เดี๋ยวเผื่อไม่ชัดนี่นะฮะ ชึบ control ได้นะครับผมลองเชื่อมต่อกับตัวโน้ตบุ๊กผมนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรม Roon นะครับก็คือเล่นผ่าน Roon นี่แหละนะฮะก็ลองกด control ต่างๆและสามารถใช้งานได้นะครับใช้งานกับ Roon ได้ด้วย ทีนี้นะฮะลองข้ามเพลงบ้างไหม ข้ามเพลงนะฮะเดี๋ยวกดเล่นก่อนข้ามเพลงเนี่ยต้องกดลบค้างไว้ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะข้ามเพลงนะครับ หรือถ้าจะย้อนเพลงก็กดบวกค้างไว้นะฮะมันก็จะย้อนกลับ นี่นะฮะเป็นการ control ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับเจ้า IKKO Zerda ITM01 ตัวนี้นะฮะเริ่มกันที่ Music Mode ก่อนแล้วกันนะฮะ Music Mode เนี่ย character เสียงของรุ่นนี้นะครับเขาจะมาในโทนที่เป็นการเน้นเรื่องของการโฟกัสเสียงนะครับเสียงของเขาเนี่ยนะครับจะมีการโฟกัสที่แม่นยำมากนะครับเวลาฟังพวกเสียงกีตาร์ทางซ้ายทางขวานะครับหรือว่าจะเป็นการแยกชิ้นดนตรีแบบเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนะครับตรงนี้มันแยกรายละเอียดได้ดีมากนะครับสามารถฟังได้อย่างคมชัดแล้วก็เสียงกลางเนี่ยค่อนข้างเปิดเผยนะครับไม่รู้สึกคลุมเครือนะครับให้เสียงร้องที่ชัดถ้อยชัดคำนะครับ เสียงกีตาร์นะครับจะมีความคมสดนะครับกังวานนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ฟังเพลงที่เป็นสไตล์แบบป๊อปร็อกหรือว่าพวกเมทัลอะไรเงี้ยพวกลายกีตาร์ตัวนี้เนี่ยถือว่ามาแบบจัดจ้านเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปฟังเพลงอะคูสติกก็ถามว่ามันจะคมแบบนั้นไหมก็ไม่รู้สึกคมขนาดนั้นนะครับคือถ้าเป็นอะคูสติกกีตาร์เนี่ยมันไม่ได้มีการใช้พวกเอฟเฟกต์ distort อะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีเสียงที่ใสกังวานนะครับผมส่วนย่านเสียงต่ำเนี่ยจะเป็นเบสที่มี Impact ที่แรงนะครับแน่นแต่ว่ามวลเบสเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นเบสที่คุมโทนนะครับแต่เรื่องแรงปะทะอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะส่วนพวกเสียงสูงนะครับก็จะเป็นเสียงสูงที่มีความใสนะครับทอดตัวได้ดีนะครับฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีประกายระยิบระยับหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวเสียงสไตล์แบบ ESS นะครับที่เขาใช้ชิปตัวนี้นะฮะ character มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนการแยกชิ้นดนตรีหรือว่าพวกเวทีเสียงอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับคือไม่ได้กว้างขวางมากเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าใช้งานฟังเพลงได้แบบแนวทั่วๆไปได้โอเคเลยนะฮะ ส่วน พอเราเปลี่ยนไปเป็นตัว Movie Mode นะครับอันเนี้ยโหมดเนี้ยผมชอบมากคือ ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนต้นที่ผมเสียบไปปุ๊บนะครับมันขึ้นไฟสีฟ้าอยู่นะครับคือผมใช้ Movie Mode มาโดยตลอดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ Movie Mode เนี่ยมันเพิ่มเวทีเสียงขึ้นมาครับเวทีเสียงด้านข้างเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เสียงร้องเสียงกลางนะครับพวกเสียงกีตาร์หรือว่าเสียงพูดต่างๆเนี่ยมันจะถูกดันขึ้นมาด้านหน้านะครับให้มันมีการโฟกัสที่แม่นยำขึ้นคือหลุดออกจากพวกชิ้นดนตรีอื่นๆด้านหลังนะครับโหมดนี้เนี่ยนะครับเป็น preset ที่ดีมากเพราะว่าเวลาคุณผู้ชมดูหนังหรือดูการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเสียงพูดเนี่ยมันจะไม่โดนพวกบรรยากาศหรือว่าพวกเสียงอื่นๆเนี่ยรอบข้างอ่ะโดนกลบไปนะครับเสียงพูดจะมีความคมชัดแล้วก็จับต้องได้ง่ายมากนะครับเวลาดูหนังเนี่ยถือว่ามีความเคลียร์เลยแหละนะครับสามารถได้ยินเสียงพูดได้ดีนะฮะ ซึ่งผมเอามาฟังเพลงเพราะว่าเวลาผมฟังเพลงที่เป็นแบบสไตล์แบบร็อกนะครับมันจะฟังสนุกลุกเร้าหน่อยนะครับด้วยความที่เสียงกลางมันพุ่งขึ้นมานะพวกความโปร่งกว้างของเขาเนี่ยก็จะดีขึ้นมาด้วยนะครับเวลาฟังแล้วมันรู้สึกสนุกดีนะฮะอันนี้ จะฟังโหมดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะส่วน ตอนปรับมาเป็น Gaming Mode นะครับ Gaming Mode เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ มิติเสียงนะครับเสียงด้านข้างที่จากตอนที่เป็นตัว Movie Mode นะครับจากที่มันกว้างเนี่ยนะครับมันจะแคบลงมาแต่ว่ามันจะได้ความตื้นลึกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการโฟกัสเสียงหน้าหลังอะไรเงี้ยมันทำได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะเอาไปเล่นเกมพวกเป็น FPS นะครับหรือว่าเป็นเกมที่ต้องการทิศทางของเสียงดีๆนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดเป็นตัว Gaming Mode ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้คุณผู้ชมดูด้วยแล้วกันครับ ลองฟังเพลงดูว่า เฮ้ยสามโหมดเนี่ยเสียงมันโทนเสียงมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้คุณผู้ชมสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปฟังรายละเอียดว่าความปลายแหลมกุ้งกิ้งหรือว่าเบสนุ่มนวลอะไรนะครับ ให้ฟังโทน character เขานะครับ มันจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวผมลองกลับกันฟังเพลงก่อนแล้วกันนะ มา ให้ผู้ชมใส่หูฟังไว้เลยนะครับผม อัญเชิญจอนขึ้นมาข้างหน้านิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ไป test กันฮะ อันนี้เป็น Music Mode นะครับ ไฟสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะ ประมาณ 40 วินะ เดี๋ยวต่อไปเป็นโหมด Movie บ้างนะครับ อันนี้เป็นไฟสีฟ้าละนะฮะ มาเดี๋ยวลองมาเริ่มจากจุดเริ่มต้นกันใหม่ จะได้ฟังความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองเป็นแบบ Gaming Mode นะครับ ไฟสีม่วงๆแบบนี้นะฮะ เวลาเราเปิดเป็น Gaming Mode เนี่ยนะครับ เราต้องลองเช็คตัว Volume ก่อนนะ บางทีเสียงมันจะ เบาลงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือตอนที่ฟังแบบ Music Mode เนี่ย เสียงมันก็จะเป็นแบบการ แยกซ้ายขวาธรรมดา แบบที่เราฟังเพลงกันปกติทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการเสริมในเรื่องของโฟกัส ปรับเรื่องของการวางตำแหน่งชิ้นดนตรีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัว gaming mode ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าเวทีเสียงมันดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งพวกเสียงร้องกับเสียงกีตาร์พวกเสียงกลางทั้งหลายเนี่ยมันจะ forward ขึ้นมาด้านหน้านะครับทำให้เราสามารถจับรายละเอียดของเสียงร้องเสียงพูด หรือว่าเสียงกีตาร์ที่มัน forward ขึ้นมาได้ชัดเจนนะครับ ส่วนตัว ที่เป็น Gaming Mode นะครับ Gaming Mode เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของมิติทิศทางนะครับ ที่มันดูแบบเด่นด้านลึกมากขึ้นนะครับเขาจะหุบเวทีด้านข้างให้ขยับกระชับเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ลองปรับใช้งานเล่นกันดูนะครับผม ทีนี้นะฮะอันเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะ ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ลอง ดูตอนเล่นเกมด้วยแล้วกัน ว่าแต่ละโหมดเนี่ยเสียงมันแตกต่างกันแบบไหนนะฮะ เอาเป็น PUBG แล้วกันนะ เดี๋ยวเข้าไปยิงปืนโชว์ให้ดู เดี๋ยวปรับเป็น Music Mode ก่อนแล้วกันนะ นี่นะฮะไฟสีเหลืองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าตอนจังหวะตอนเดินนะครับ ตอนยิงปืนหรือว่าเสียงต่างๆในเกมเนี่ย เวลาที่ฟังแบบแต่ละโหมดแล้วเนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกันแบบไหน โอเคนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะ ก็เป็น game mode อยู่นะครับ ให้ฟังเสียงบรรยากาศ นี่เป็นเสียงคนอื่นยิงนะ ฟังเสียงเรายิงบ้าง
What a brilliant match! Let's congratulate the winner! The match is about to begin!
ลองเปลี่ยนเป็น Movie Mode
Let's wish the players good luck!
ลอง game mode ปาบ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมได้รับฟังไปนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของ Music Mode นะครับ Game Mode แล้วก็Movie Mode เนี่ยเสียงมันจะมีโทนที่มันแตกต่างกันนะครับก็เป็น preset ที่ทาง IKKO นะครับเขาจัดใส่เข้ามาให้นะครับเผื่อใครที่อยากจะใช้งานในลักษณะไหนนะครับชอบ ซาวประมาณไหนเนี่ยก็สามารถปรับเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับผมซึ่ง ทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเจ้า IKKO Zerda ITM01 ตัวนี้นะทั้งหมดนี้นะครับคุณ จ่ายเพียงในราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นราคาที่เร้าใจมากนะคือราคาแบบไม่เกิน 3,000 บาทนะครับแต่ว่ามีโหมดการใช้งานให้คุณปรับใช้งานได้ถึง 3 แบบแล้วก็ให้ character เสียงที่แตกต่างกันฟังออกได้ง่ายๆชัดเจนนะครับผมแถมยังมีตัว magnet เนี่ยที่มันใช้งานง่ายสะดวกนะครับคุณสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเป็นสายที่เป็น USB-A ก็ได้ฮะที่แถมมาให้ในกล่องนะครับผมก็ลองเลือกใช้งานกันดูนะครับว่าใครสะดวกซื้อใช้งานในเวอร์ชันไหนนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามีสินค้าเข้ามาพร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะมาโพสต์แจ้งให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบกันอีกทีนะครับจะได้ ทำการสั่งซื้อนะครับส่วน วันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการรีวิวนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะเป็นการแบบเรียกน้ำย่อยก่อนเก็บเงินรอไว้เลยนะฮะใครที่สนใจเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนเจอกันนะครับราคา 2,990 เท่านั้นเองนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวนะครับของตัว IKKO Audio นะครับ Zerda ITM01 นะครับรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็เดี๋ยวเตรียมตัวรอไว้ได้เลยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ